สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอ้คลิปนี้มากับฟอนต์ภาษาไทยนะคะ
อ่าใช่
อันนี้เป็นรูปแบบที่ลูกค้าทำมาให้เรียบร้อย มีไฟล์มาเราก็แค่แบบนะ อ่ากำหนดตามเขาไปเลย คุณซาซิรินกับคุณบัญญัตินะคะพามพามเราได้ตัดนำไปแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะมีตัดให้ดูนิดหน่อยนะคะ อะไรอย่างนี้เลย ชิ้นนี้เป็นของใครคะ คุณจี๊ดใช่ไหม
ของคุณจี๊ดจี๊ดดีดีด
ค่ะอ่า จีจีดีดีค่ะ ทีมเขาชื่ออย่างนี้จริงๆนะคะ เป็นงานแบบแนวๆเลยนะคะทางงานก็ไปดูกันดีกว่า
อืม ไปมามามา
ว่าเราก็จะตัดตัวหนังสือกันยังไง ไปเลยค่ะ
ไง
เริ่มกันเลย อ่า
เดี๋ยวใส่ใส่แมสก่อน
ใส่แมสค่ะ แม้เราทำเองนะเนี่ยเธอ เดือดร้อนไปถึงผ้าปูที่นอนอะใช่ไหม เพราะมันต้อง <laughs> ไปเจาะมา เจาะพี่ม่อนมาใช้ อ่านะคะ ใช้ ลวดความร้อน ไอ้ยา ตรงนี้เงาบัง ใช้ลวดความร้อนนะคะ เป็นเครื่องตัดนี่แหละ นำมาอะแดปใส่กับโต๊ะ ปึ้ง เพื่อที่จะใช้งานได้แบบ กว้างๆนะ รองรับงานชิ้นใหญ่ๆได้ ตัวเล็กนี่ก็สบายเลย ตัดไปความร้อนสูง ปกติเนี่ย เราจะเปิดพัดลมเอื่อยๆเข้ามาช่วย
อืม
เพื่อให้แบบไล่ไล่ความร้อนนิดๆ แล้วก็ให้นี่ด้วยเนาะ ไล่ควันด้วย แต่ตอนนี้พอ พอถ่ายคลิปตัวเองเสียงพัดลมมันเข้าเหลือเกิน ก็เลยว่า ตัดไปแบบนี้น่ะนะ โอเค ไล่ไปจนหมดตัวนะคะ เพราะว่าความร้อนที่พอสมควรเนี่ย มันจะช่วยให้งานคมเห็นป่ะ ดูข้างๆเนี่ย คมจนแบบ ไม่ต้องขัดอะไรมาก แต่พี่โป๊ก็ขัดอยู่ดี
อืม
ใส่เสื้อหน่อย ว้าว
วันนี้ไอรอนแมนสู้กับโดเรมอน
อืม พี่โรก็ บ้าอะไรพวกนี้แหละ บ้าฮีโร่อะไรพวกนี้แหละ อ่ะ ตามนี้ นะคะ นึกภาพออกนะคะ โอเคใช่ไหมคะ เอาละค่ะ ตัดจนครบแล้วนะคะ ไม่เห็นไม่เห็นไม่ต้องลอยหน้าลอยตา
อ๋อ
<laughs> ซูมแต่ตัวหนังสือ โอเค ครบแล้ว ทีนี้ด้วยความที่เราตัดออกมาดีนะคะ เราสามารถปาดได้เลย
อืม
ไม่ต้องขัดข้างอยู่ แต่มันก็จะไม่ใช่นิสัยที่แท้จริงแล้วจ้าของพี่โป๊ต
ใช่
พี่โป๊ตเป็นอะไรที่ต้องขัดตลอดอ่ะ
เราอยากให้เยอะ
อ่า อยากให้ลูกค้าได้งานเกรดนะคะ คืออย่าเห็นว่ามันเป็นแค่ชื่อใช่ไหมพี่โป๊ต
ๆใช่ใช่
ถ้าบางคนก็จะคิดว่า อุ๊ย เป็นชื่อใช้แค่ครั้งเดียวใช้ไม่กี่ชั่วโมง คุณเอากลับบ้านสิ
ใช่
เอาไปติดบ้านเรา อันนี้ก็ชื่อเราถูกป่ะเป็นชื่อแบบว่าเป็นที่ระลึกของเรา
ต้อง
เพราะนั้นพี่โป๊ตก็เลยอยากทำให้ดีที่สุดนะคะ
ใช่
อ่ะ ดูเลย ดูขอดูหน่อยค่ะ ขอดูข้างหน่อย
เนี่ย
พี่โป๊ตมันจะเป็นรอย
มันจะเป็นเม็ดเม็ดลอย
เดี๋ยวปุ้มหาก่อนยูด อ่ะ โอเค ชัดแล้ว อ่า โอเค รอยพวกนี้มันเกิดจากความร้อน ใช่ไหม
อืม
มันไม่ได้เกิดจากความรัก อ้าว
ตึงโป๊ะ
เฮ้ย ไม่ได้ อันนี้
<laughs> อ๋อมีมีลูกคู่ด้วย
อืม ทีงี้
ตึงตึงโป๊ะ
อ้าวให้ดูหน่อย เอามาขนาบกันเลย
แน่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 
นะ เดี๋ยวแป๊บนึงปุ๊บหาแสง อึ๊บ ถูกไหม
อืม
ขัดแล้วก็ยังไม่ขัด
อันนี้ขัดแล้ว
นี่เอง
อันนี้ยังไม่ขัดครับ
อ่า อ่า ทาสีก็ง่ายด้วยงานก็เนียบด้วยนะคะ
ใช่
เพราะนั้นอุปกรณ์ที่เราจะใช้ขัดมันคืออะไร ก็ไม่ใช่จะอะไรพิสดารมาก
อ่ะ นี่
กระดาษทรายนะคะตามรูปแบบรูปทรง
กระดาษทราย
พวกนี้ที่มันมีหลากหลายก็เพราะว่า อ่ะ บางทีจะโค้ง บางทีจะแคบ บางทีจะอะไรเราก็คือหาอะไรช่วยแค่นั้นแหละ
ใช่
อ่า อย่างเช่นรอเรือนี่เลย พี่โป๊ต้องใช้ไม้บรรทัดอันนั้นแน่เลย ถูกไหม
ถ้ารอเรือรอเรือ เดี๋ยวก่อนนะ
ใช่ไหมเพราะด้วยความ
อันนี้มันเปลว เนี่ย อันนี้ก็ได้
อ่า นางมีซอกไง ซอกรอเรือนะ
อ๋อซอกนี้เหรอซอกนี้ต้องต้องอันเล็กๆเนี่ยได้
ขอดูอ่า อ่า อะไรอย่างเงี้ย
เนี่ย เราก็ ทางมันหน่อย
อ่า
แล้วก็
นะคะ
ขัด
คิดดูเอาแล้วกัน ซอกแม่งเล็กขนาดนี้ก็ต้องขัดนะคะ แล้วคิดดูตอนทำสีต้องซอกแซกแม่งเข้าไปอีกค่ะ โอ้โห ไม่เคยท้อถอยนะคะเรื่องพยายามอะไรพวกนี้
นี่ แล้วก็ขัดไป มันจะมองไม่เห็นนะ
อ่า
อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เออ งานมองไม่เห็นก็ต้องทำนะจ๊ะ
อ่า
เธอจะต้องซื่อสัตย์มากๆกับอาชีพของเธอเอง
ใช่ใช่ใช่
อ่า โอเค รอบนอก มา
โอ้
ลมพัดตึง
เดี๋ยวเอายอหญิงพับไปก่อน
อ่า ได้
อ่าเนี่ยขัดรอบนอกป้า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 นี่
อ่า เห็นไหมคะ น้ำหนักไม่ต้องหนักไม่ต้องเบานะจ๊ะ โฟมอยู่ที่โฟมของแต่ละคนเนอะ อันนี้ความหนาแน่นมันสูงเราเลยขยี้ได้ขนาดนี้นะคะ
นี่นี่
อ่ะ เดี๋ยวนะ ปื๊ด พอสีขาวเราโฟกัสยากแป๊บนึง อ่ะ โอเค ได้ไหม ล้มไอ้พวกนูนๆปูดๆ
เนี่ยล้มไอ้พวกนี้ออก
อ่ะ พวกนั้นเหมือนเรียบนะตัวเองเนี่ย มันก็มีความ
อืม
หยาบๆอยู่
อืม
เนี่ยแหละค่ะ นี่ก็คือขั้นตอนของการขัดนะคะ ติดตามต่อได้เลย อ่ะ พี่โป๊จะเคลียร์ให้หมดนี่นะคะ ติดตามต่อได้เลย งานดีมีคุณภาพ อีกแล้วครับท่าน โอ้ คุณคะ
บ้านผู้กันสร้างสรรค์
เออ ฉันจะพูดว่าฉันขอโทษนะทุกคน ทุกคนที่เฝ้ารอคลิปของเราอยู่เราขอโทษนะ คือปุ้มมาทำงานไม่ทัน ทั้งถ่ายด้วย ทั้งตัดด้วย แล้วก็รับลูกค้าแล้วตอนเนี้ย คือทั้ง inbox ทั้งแชทอะไรบุ้มบุ้มตอบ ตอบช้าตอบกระตุกลูกค้ารอ
เออ
ก็เลยเหมือนแบบว่าคลิปจะมาช้าหน่อย รบกวนรอนะ อย่าเพิ่งทิ้งกันไปนะ จะรีบทำ จะรีบทำ
ตามดูตามดู
ตามดูค่ะพอดีเฉพาะหน้ามันก็เยอะ
อ่า
แล้วก็แบบงานที่มันกองอยู่ก็ ก็มีนะ ทีมเล็กทำกันเอง
ต้อง ใช่
นะคะ เป็นคนแก่สองคนนี่แหละกระยึกกระยือกันนะคะ
ใช่ ทีมงานน้อยแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยค่ะ
อ่า
อุ้ย อวยตัวเองเนี่ยบอกเลยค่ะ ทั้งคู่
<laughs>
โอเค ขอบคุณมากค่ะ รอชม รอชม อ่ะ ตอนนี้ขัดแล้วเดี๋ยวเราก็จะได้ทำ เออ จะปาดก่อนนิดนึงนะ แล้วค่อยทำสีกันนะ
ใช่ ใช่
โอเคค่ะ จัดการเลยจ้า ปาดสามเหลี่ยมยังเป็นอะไรที่เราใช้อยู่ได้เสมอ เห็นไหมครับ เห็นไหมว่าฟอนต์เนี้ยมันมีความผอมๆอ้วนๆในบางช่วง
อืม ใช่
อ่า ไปค่ะ เราใช้ ห้าสิบ ห้าสิบ ทั้ง ทั้งตัวเลยนะ
ใช่
คือล้มมาทางซ้าย ห้าสิบ ก็ล้มมาทางขวา ห้าสิบ ด้วย อ่า เมื่อกี้ตัวเองจำหน้าตามันไว้ก่อนนะ เมื่อกี้หน้าตามันยังไง เดี๋ยวพอเสร็จแล้วดูซิหน้าตามันจะเป็นยังไง ฮึบ เห็นไหม มีหักนิดนึงก็หักตามนะ อย่าไปรวบ เดี๋ยวรวบแล้วมันเสียฟอนต์เนาะ ไม่ชอบแสงตรงนี้เลยอ่ะ เดี๋ยวหาใหม่ โอเค มาละครึ่งหนึ่ง อ่ะ อีกครึ่งหนึ่งดูสิคะ หน้าตาจะเป็นยังไง ควับ ควับ อย่างยังไม่ควับเลย นะคะ สำหรับคนที่ อ่า เสียวฟัน ก็ทนเอาหน่อยนะ <laughs> บางคนบอกดูไม่ไหวจริงๆพี่ อยากดูแต่เสียวฟัน อ่ะ ปิดเสียงไหม ปิดเสียงไหม อ่า อาจจะดูภาษากายไปได้ไหม นึกภาพออกหรือเปล่า นะ มันก็นี่เลย ฮึ่ง อ่ะ ผอมแล้วใช่ไหม ซอกนี้ผอมละ อ่ะ ผอมไป เห็นไหม อู้ฉันว่าดูแพงอ่ะ ดูมีรสนิยม
ถูกต้องนะครับ
อืม แต่แล้วสวยจังเลย น่ะ เยอะ เกินเหตุ อวยไส้แตก ไป อันนี้จะไม่มีหัว นะคะ ไม่มีหัวในที่นี้ของปุ้มหมายถึงว่า ไม่ ไม่ได้เป็นหัวเจาะอะนะ
อืม
ตัวอักษรจะแบบอย่างเงี้ย เราเรียกไม่มีหัวเลยอะ คือมันจะเป็นขมวดก็แล้วแต่ หรือเป็น เป็นทับอะ ก็แล้วแต่นะ แต่ไม่ต้องเจาะเข้าไปอะนะจ๊ะ แต่แล้วสวย อีกแล้ว พูดเป็นแบบแมป ดูสิคะ
โอเค คมกริบ
ผมกริปเลยแหม
คมกริบสนิทปุ๊
อ่ะ ดูสิ
แล้วดู
เนี่ย อ่ะ ไหนเธอแยงให้ดูหน่อย เขาเรียกอะไรว่าเอียง เออ ปั๊ว รอขัดทำสี ชุดนี้สีขาวค่ะ นะจ๊ะ อย่างนี้เลย ทุกตัวนะคะ ทุกตัวนะคะ ทุกตัวเลย ขัดนะคะ เราได้ทำการปาดแล้ว สามเหลี่ยมแล้วนะคะ นี่คือยอหญิงที่เราจะเอามาขัดให้ดู ปื๊ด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  ด้วยความแน่นก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ค่อยๆไล่นะ นี่เห็นไหม เห็นฟันคัตเตอร์ไหม อ่า ตรงนี้แหละค่ะที่เราอยากเอาออก เพราะว่าถ้าเกิดเราทาสีไปทั้งอย่างนี้เลย มันจะเห็นชัดเนาะ
ใช่
ฟ้องมาก อ่ะ ค่ะ ขัด เอ่อ ตรง ตรงนี้ให้หน่อยนะคะ ตรงที่มันเป็นรอยเยอะๆนะคะ
โอเค นี่นะ
ใช่แล้ว
โอเค เอาเนี่ยชัดๆ
นี่ อ่า ไลท์เบาๆนะคะ กระดาษทรายเบอร์ร้อยยี่สิบ เป็นตัวละเอียดนะ ขอกลับมาดูในมุมเดิม เงว เห็นไหม หายไปแล้ว ทีนี้แหละ ตอนทำสีก็จะปิ้งเลยในสีขาวนะคะ
ใช่
โอเค พี่ป๊อตสีขาว เราก็ทาสีขาวถูกไหม
ใช่
เราไม่เอาแบบว่า เอ้ยโฟมมันขาวอยู่แล้วส่งเลยไม่เอาใช่ไหม
อ๋อไม่ไม่ไม่เพราะว่าเพราะว่าอ่าให้ให้มันมีสีขาวเคลือบ reflect ของมันไว้
อ่า ใช่ไหมมันมีการสะท้อนนิดๆใช่ไหม
อ่า ใช่อันนี้มันจะมีมีสะท้อน
ถึงจะขัดออกแล้วใช่ไหมเวลาถ่ายรูปเดี๋ยวมันไม่สวยงามเนาะแล้วก็เห็นเป็นเม็ดโฟมยังไง
ใช่ ถูกต้อง
ถ้าสั่งสีขาวเราก็ทำสีขาวให้อยู่ดี
อืมอืมอืม
โอเคค่ะ ขัดเสร็จแล้วนะจ๊ะ ขัดหน้านี่นะ เก็บหน้าให้หมด จึ๊ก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 นะคะ ตรงไหนที่เป็นรอยคัตเตอร์เราก็เก็บซะ เรียบร้อยเราก็เตรียมเอาไว้แบบนี้ค่ะ แล้วก็เขียน บอกเอาไว้ว่าอันนี้สีอะไรนะคะ แล้วเราก็จะได้รบกวนให้พ่อมาช่วยทาให้หน่อย เฮ้อ เฮ้อ นี่ค่ะ มาเป็นตะกร้าเลย เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคุณพ่อ
เรียบร้อยแล้วครับ
ทาสีขาวแบบนี้
อ่า
โอ้ ไม่มีย้อยเลยงานคมมาก
อืมสวยงามสวยงาม
ปรบมือสวยงามเลย ปรบมือให้หน่อยค่ะปั๊บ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 เดี๋ยวเราก็รอไปประกอบนะ พอประกอบเป็นชุดก็ลูกค้ามารับเลย
ใช่
ขอบคุณครับคุณพ่อ
อ่าครับ
เดี๋ยวงานหน้าพ่อมาช่วยใหม่ ฮ
ได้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 เลย
ิว เก๊กทำไม
เสร็จแล้วเนี่ย
เสร็จแล้ว เสร็จแล้วอะไรคะ
นี่
คุณอะไรคะ
สศิริน
ค่ะ
บัญญัติ
โอเคนะคะ คุณเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคะ
ใช่
คลิปนี้ก็เสร็จสิ้นลงไปแล้วนะจ๊ะ ต้องขอบคุณน้องจีจีจีดีดีด้วยนะคะ น้องจีเป็น
<laughs> จีจีดีดี
เออจีจีดีดีจริงๆ คือน้องเป็นคนที่ทำงาน art art แล้วก็แนวๆนะคะ ถ้าต้องการงานที่แบบว่า
อืม
create ทั้งงานเลยติดต่อน้องจีได้นะคะ สุดยอด ฝากเลย
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ค่ะ
ดูคลิปสั้นๆไปดูใน TikTok
อ่ะใช่ค่ะ
อ่า
แล้วก็นะตามได้ทุกช่องทางเลยชื่อเดียวกันหมดนะคะ
ใช่
Baanpugun Artistic คลิปนี้ลาไปเลย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย